ทุกอย่างมันดีมันง่ายแล้วก็คือเจ็บน้อยมากคือแค่ธัญพรเกตแมนนะคะ
ค่ะก็ชื่อ
อายุ 34 ปีนะคะ ประกอบอาชีพเป็น IT Manager ค่ะ อาศัยอยู่ที่สิงคโปร์ค่ะ ก็บินมาจากสิงคโปร์นะคะ ก็ตั้งใจมาทำหน้าอกกับอาจารย์พีระเลยค่ะ วันนี้ก็คือมานัดติดตามอาการค่ะ หลังจากทำครบ 1 เดือนค่ะ แผลก็ออกมาสวยทุกอย่างก็คือดีค่ะ ดีหมดเลย หาข้อมูลเองจากในอินเทอร์เน็ตก่อนที่จะมาทำค่ะ ก็คือ search ไปเรื่อยๆ แล้วก็เจอคุณหมอพีระแล้วก่อนมาก็คือเจอรีวิวของคุณอุ้มลักขณาด้วย ก็เลยยิ่งทำให้แบบ มั่นใจเพราะว่าเจอรีวิวจากหลายๆคนนะคะก็เลยรู้สึกว่าอยากมาทำกับอาจารย์หมอค่ะ คือใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยค่ะ ตั้งแต่วันแรกที่ออกจากห้องผ่าตัดปุ๊บก็คือลุกไปเข้าห้องน้ำเองเลย แล้วก็ทานอาหารได้ปกติเลยค่ะ ก็ไม่ต้องลังเลเลยค่ะ คือมันทุกอย่างมันดีมันง่ายแล้วก็คือเจ็บน้อยมาก คือแค่รู้สึกเจ็บตอนที่ตื่นขึ้นมาตอนแรกเฉยๆ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือไม่เจ็บไม่อะไรเลย ทุกอย่างก็คือปกติใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยค่ะ ไม่ต้องลังเลเลย ถ้าอยากสวยก็มาเลยค่ะ ความสวยไม่ต้องรอค่ะ